ดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ มาอยู่กับช่อง เอ่อเปลี่ยนช่องใหม่แล้วผมจะไม่พูดนะ ตอนนี้ผมก็จะมา เล่นโรลเลอร์เบลดให้ท่านผู้ชมดู มา มากันเลย แต่ผมจะช้าๆนะครับเพราะผมอยู่ ในบ้าน โอ้โอ้โอ้แสงมาก แต่ผมไถ่ตอนไม่ละ <laughs> ผมโดด ถ้าถ้าผู้ชมคิดว่าผมโดดไม่จริง ดู ดูดูความเก่งของผมดู นี่ปะ แสงมากแล้วตอนนี้ โอเค โอเคนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมถ้าเห็นสอง สองคลิปอะ อย่าไปดูนะครับมันมันคืออะไรก็ไม่รู้ นะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นหน้าผมก็ดูนะ ถ้าไม่ใช่หน้าผมก็ไม่ต้องดูนะ เออ มาเริ่มเลยเบ็ดกันต่อเลยพอร์ตอัศนี ว่าแล้ว ตอนนี้แม่ผมนอนครับผมก็เลยต้อง เงียบๆนิดนึงนะครับท่านผู้ชม อาจจะสุสี่สูงห้า นิดนึงนั่นละ แป้วโอเค ไปกันต่อนะครับท่านผู้ชม โอเคตรงนี้ ผมก็ต้องลงเองเนี่ย ลง อือเจ็บ ไม่ใช่เจ็บหรอก ผมแกล้งก็จึ๊บ ลงต่อ นะครับท่านผู้ชม ผมจะทำเพื่อให้ท่านผู้ชม ถ้าดู โอเคท่านผู้ชม วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสั้นๆ สวัสดี กด ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย